งอนละ
งอนอะไรครับ
อยากกินหมูสายพาน
อยากกินหมูสายพานเหรอ ได้ได้ได้เดี๋ยวพาไปกินนะครับเดี๋ยวพาไปกินนะ ไปกินสายพานกัน
816,400วินาทีคิดถึงคิดถึงคิดถึงเธอทุกที เธอไม่รู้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 ว่าดี เธอไม่รู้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 ว่าดีไม่รู้ว่าดีวันจันทร์ฉันคิดถึงเธอวันนั้นคอยไปหาได้ไหมหากวันพุธเธอต้องทำตอนเช้าเดี๋ยวไปเจอกลางคืนก็ได้พฤหัสศุกร์เธออยู่ไหนเสาร์อาทิตย์อยู่ด้วยกันไหม
กินร้านนี้ กินร้านนี้
ร้านอะไรเนี่ยเพิ่งเคยมาครั้งแรกเลย อะไรอะป้าป๋าซูชินะครับบูชิเหรอเราไปกัน
ยังไงนะคะ เลือกยังไงนะคะ
อันนี้เป็นน้ำซุปนะคะ เลือกได้หนึ่งอย่างค่ะ ก็จะเป็นเตาปิ้งย่าง
ได้กินแล้วแต่เอาเตาสองอย่าง ไปดู
สองเตาเลยเหรออ่ะเดี๋ยวเราไปดูของกัน โอ้อะไรเนี่ยโอ้ยมีข้าวผัดด้วยแล้วขนมจีน นี่ขนม
อะไรอ่ะ
มีไอติมด้วยมีไอติมด้วย
โว้
ของทะเลของทะเล
อะไรอ่ะ
ของทะเลของทะเล ของทะเล
อันไหนน้ำทะเลอ่ะ
ไม่ใช่แล้วครับ อุ้ยกุ้งตัวเบลอเลยกุ้งตัวเบลอเลย ปลาหมึกด้วย
มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ พี่ชายเขาอยากได้ปลา
ได้ครับจัดไป
และอะไรน่ากินอีกอะบนสายพาน
อะไรอีกไหมอยากกินผักไหมอยากกินผักมีผักบุ้งด้วย อยากกินหมูใช่ไหม
เอา ชายเอาปลาหมึกที่เป็นปลาหมึกวงๆเอามาไม่เยอะ
งงนะโอเค นี่ครับปลาหมึกปลาหมึก ย่างบนกระดาษเลยเหรอคงจะเป็นเพราะว่าไม่ให้มันมันนะมั้งใช่ไหม
อุ้ยใครรอจัง ฮะ ฮะ
หล่ออยู่แล้ว
กับ กับ กลับไอ้อันใกล้เขาหน่อย วิธีการที่ถูกต้อง
อืม
กระเทียม มาลองข้าวค่ะ อืม กุ้งก่อน ชายรออะไร
รอมีหยกครับรอมีหยกแต่ว่าตอนเนี้ยเราลูกชิ้นก่อนก็ดีนะลูกชิ้นมีชีสมีไส้ชีสนะครับ
อุ๊ย <laughs> อ่าลองนี้ลองนี้ลองนี้
นี่ครับ กินเลยกินเลย
คุณชาย คุณชายย่างไม่หยุดเลยนะ
อ้าวกระทะมันย่างง่ายอะครับ
หืม
กระทะเทฟลอนมันย่างง่ายกว่า
แล้วก็มีกระดาษนี้ก็เลยไม่ติดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันย่างง่ายกว่า
เดี๋ยวนี้คุณชายไม่ต้มแล้วนะคุณชายย่างอย่างเดียวเลยนะ
ใช่มันกระทะนี้มันย่างง่ายกว่าหมูกระทะไง
อื
ย่างง่ายกระทะเทฟลอน
มถูกใจ ร้านอะไรนะ
ร้านปาป้าบูชิครับ
อืม
อร่อยมากครับ
อืม อะไรอะคุณชาย
ข้าวเกรียบครับ
กรอบหรือเปล่า
กรอบครับของกิน
ฟังเสียงหน่อย
ของกินเล่นพร้อมมาก
อืม อืม อะไรอีกอะไหนบอกไม่กินแล้วของหวาน
มันต้องตบด้วยของหวานนะ
อะไรคุณชาย
ไอติมช็อกโกแลตชิพครับโรยคอนเฟกนะครับ
ต้องย่างก่อนไหม
ไม่ต้องครับไม่ต้อง
อร่อยเปล่าคุณชาย
ไอติมวอลเลยนะอร่อยแน่นอน
จริงเหรอ
ของดีนะ
ขอบคุณนะคะคุณชายหุยพามากินอร่อยมากเลย
ครับกินดีนะครับจะได้อารมณ์ดี
อะไร อะไร
ๆจะได้อารมณ์ดีๆไงครับ
ฮะ คนเลี้ยงดีจังอะ ค่าเสียหายวันนี้เท่าไหร่คะคุณชายกี่ใบแดง
ทั้งหมด537 บาทครับ หายงอนยังครับ
หายงอนแล้วก็แดก
อืม
ดีนะได้มากินหมูหมู
อืม
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนไปกินให้ดูอีกนะคะอันจริงๆไม่ได้เน้นกินนะแต่ว่า <laughs> มันชอบกินมากจริงนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะ
เจอกันครับ